สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ขอเชิญคุณมาชมสูตรถูกง่าย ผ่านมานะครับสูตรชุดนี้ได้ 94 งวดใหม่อาจได้ถึง 3 ตัวนะครับ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 นะครับ ก็มาชมคลิปนี้เลยนะครับอาจจะถูก 3 ตัวนะครับ ก่อนชมโปรดได้มาฟังคำเตือนของทางช่องเป็นประจำก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ คุณครับบางครั้งนะครับคลิปนะครับทำไปอย่างคลิปที่แล้วมันเร่งรีบนะครับพายุมาแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับมามืดฟ้ามัวดินเลยนะครับมาแล้วก็นะครับฝนก็มาปะปลายแค่นั้นเองนะครับแต่ก็ไม่ตกใกล้ๆกันนะครับแบบเรามองเห็นฝนเลยนะครับไม่ถึงที่บ้านนะครับก็มีแต่ลมมีแต่พายุนะครับก็เลยอัดคลิปบางทีก็ตะกุกตะกักรวดเร็วนะครับต้องรวบรัดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มืดมาเหมือนกันแต่ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เราจะมาเริ่มสูตรถูกง่ายนะครับสูตรถูกง่ายตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับที่เราทำสำเร็จไว้แล้วนี่นะครับแล้วบางครั้งนะครับเราเอาตัวไหนมาประกบนะครับคุณ ถ้ามาประกบถูกมันง่ายมากเลยนะครับบางทีเราไปกันสุดกู่นะครับแต่แล้วก็นะครับไม่ถูกนะครับก็ไปจับผิดนะครับ เพราะสูตรบางสูตรนะครับมันทำหน้าที่แบบนั้นนะครับแต่เราก็ต้องจำเป็นทำคุมนะครับถ้าหากว่าทำสูตรเดียวแล้วก็ เลือนก็เลือนหายเลยนะครับเว้นแต่โชคจริงๆนะครับถ้ามีโชคเราก็อาจจะเจอเลยนะครับทีนี้เราจะใช้ตัวไหนมาประกบเขานะครับบางท่านอาจจะยังไม่ได้ชมนะครับเพราะอาจารย์ยังไม่ได้แนะนำนะครับทีนี้เราจะเอาง่ายๆนะครับคือเอาหลักร้อยของเขาตรงนี้นะครับมาตั้งไว้เลยนะครับเราจะได้2ตัวหมดเลยนะครับคุณครับนี่เอาหลักร้อยมานะครับเอาหลักร้อยลงมาตัวนี้เลยนะครับ หลักร้อยงวดแรกนะครับที่ให้เห็นนี่ก็คือ8นะครับ8อย่างนี้นะครับนี่เราวิ่งที่2แล้วใช่ไหมครับเราก็เอา8มาวางตรงนี้นะครับหลักร้อยงวดถัดมามัน2นะครับ บางทีเราผสมกันง่ายๆนะครับมันง่ายแบบโลโก้เราก็ดีนะครับคุณครับ7นะครับ7นะครับหลักร้อยงวดถัดมามันก็7อีกนะครับ7งวดที่แล้วสิครับแหมนะครับมันชนกันนะครับเราก็เลยไปไม่เป็นก็คิดว่าออก094นะครับ3ใช่ไหมครับเนี่ย3งวดนี้บังเอิญมันไม่ตรงกันนะครับคุณครับเราอาจจะมีโชคอาจจะเข้า3ตัวนะครับ ตามที่โลโก้เขียนเอาไว้วันนี้มัน8ใช่ไหมครับหลักร้อยนี่นะครับครับมันย้อนเนี่ยนะครับเกิดเข้ามาอย่างนี้นะครับก็ลองดูนะครับเราร้อยกันได้อะไรครับ6 7 8 9เห็นไหมครับเนี่ยนะครับเนี่ย9เราได้29นะครับคุณครับในใบเล็กของเรามันมี20พอดีนะครับมันออกไปที่ 0 9 อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับ หลักร้อยก็คือตัวนี้เอามาลงเนี่ยนะครับ เราได้อะไรครับ 4 5 6 7เนี่ยคุณครับเห็นไหมครับเนี่ยมันถูก 97 นะครับ มันออก 2 ตัวนะครับ สูตรบางครั้งเนี่ยมันง่ายนะครับ คุณครับ ถ้าเราไปคิดมากคิดลึกแล้วเดี๋ยวบางทีก็หลุดนะครับ เพราะเรามัวง่วนกับเลขแบบแปลกประหลาดอะไรบ้างอะไรบ้างไปนะครับ เอาสูตรง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์จึงทำสูตรแบบไม่สะดุดให้ชมยังไงครับ มันแล้วแต่โชค 4 5 6 7 คุณครับเห็นไหมครับเนี่ย7มันได้7 2ตัว แต่มันไม่ออก7 2ตัวนะครับ มันออกที่ 7 แล้วก็ 0 0 อย่างเงี้ยนะครับคุณครับสูตรนั้นเราได้ 0 0 แล้วยังไม่มองเลยนะครับ เลขมันถูกทุกงวดเลยนะครับ พอ 0 0 มางวดที่แล้วมันได้ 94 เลยนะครับ 2 ตัวเราก็ไม่พลาดอยู่แล้ว บางท่านก็อยากจะตามสูตรที่ได้ 99 อะไร 944 นะครับ เดี๋ยวจะทำในคลิปหน้านะครับคุณครับ เพราะแต่ละคลิปนะครับเราก็ต้องผ่อนคลายไปก่อนนะครับ เพื่อให้ท่านได้เอาไปเป็นแนวทางคิดเอาไว้นะครับ จดเอาไว้ นี่นะครับ ตัวนี้มันก็ 4 5 6 7เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันออก 7 2 ตัวเห็นไหมครับ ตัวบนเรา 7 ตัวนี้เรามันวิ่งขึ้นไปนะครับ มัน 3 แล้วมันก็มาเอา 7 ตัวนี้เนี่ยบางครั้งมันอย่างนี้นะครับคุณครับมันออกไปที่ 3 7 7 มันง่ายนะครับคุณครับเลข แล้วก็มาดูงวดที่แล้วนะครับ มันถ้าหากว่าเราตัดสินใจเล่น 2 ตัวเราก็โอ้โหนะครับ มีเฮเลยนะครับ 6 7 8 9 ไปจับ 904 409 93 อะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณครับ เห็นไหมครับเนี่ยมัน 9 2 ตัวเขาออกตัวเดียวนะครับ ก็คือไปออกกับ 8 ตัวบนนี่เองแค่นั้นเองนะครับ คือ 3 กับ 8 บางครั้งสูตรมันทำหน้าที่นะครับคุณครับทำนี่เราปวดหัวเลยนะครับ คือเอาตัวนั้นก็ไม่ผิดตัวนี้ก็ไม่ผิดนะครับโรคประสาทขึ้นเลยนะครับ มันอย่างนั้นจริง ๆนะครับคุณครับ ถ้าหากว่าคุณได้มาตกที่นั่งแบบการคิดคำนวณหวยเพื่อจะให้ คุณได้ชมได้มีโชคกันเนี่ยนะครับ มันแสนจะลำบากยากเย็นจริง ๆ นะครับ งวดนี้นะครับวันที่ 16 มีนาคมนะครับ เราก็ลองมาดูนะครับว่าตัวนี้เราได้อะไรนะครับ มันไม่ตรงกันเกิดเขาย้อนเบิ้ลนะครับ คือนี่เบิ้ลนะครับ คือเบิ้ล 7 8 แล้วก็ 9 เห็นไหมครับเนี่ยนะครับ มันได้ชุดเดียวแล้วก็หางเดียวเลยนะครับ โดยไม่ต้องไป survey หาอะไรเลยนะครับ เกิดเขาอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เกิดเอา 4 กับ 9 ไว้ทั้ง 2 ตัวแล้วก็เกาะ0ตัวบนนะครับ เราไม่พากันเฮเลยครับ <laughs> นะครับ ในสูตรนั้นมันออก 94 ไปแล้วนะครับ ทีนี้มันจะออก 94 ตัวเดิม ท่านก็ลองจัดเลยนะครับ เอา 094 นะครับ หรือ 904 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาแบบนี้นะครับ 9 0 4 อย่างนี้ดีกว่านะครับคุณครับ <laughs> หรือจะยังไงนะครับก็สำหรับสูตรนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับเลขมันทำได้อย่างนี้ และมันก็เป็นแบบนี้จริงๆนะครับ มันก็ยังไม่พลาดเลยนะครับยังไม่สะดุดเลยนะครับคุณทำบางท่านก็บอกว่า บางทีมันไม่ตรงล็อกคุณครับอาจารย์ใช้ความชำนาญนะครับเช่นตัวแรกเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับตัวที่2งวดที่2นะครับที่เราเอามาใช้เนี่ยมันต้องตัวที่9ใช่ไหมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9เห็นไหมครับแล้วก็ต้องตัวที่8นี่ตามเราคิดนะครับตามเราคิดที่ผมเคยใช้มาแล้วก็เคยถูกอย่างมากมายนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เมื่อ8แล้วก็ต้องไป7ใช่ไหมครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7งวดที่แล้วก็บอกแล้วนะครับว่ามันอยู่ในตัวนี้แน่ๆนะครับ1 2 3 4 5 6เห็นไหมครับเนี่ย7แล้วก็6 6แล้วงวดนี้ก็ต้อง5ใช่ไหมครับ1 2 3 4 5นะครับคุณครับถ้าหากว่า0กับ4ก็ยังมานะครับ นะครับเดี๋ยวเอา0มาจากตัวไหนอีกนะครับมันบังคับตัวนี้ไงครับเราก็เอา0มาเดี๋ยวเราเลื่อนนะครับเลื่อนตัวนี้ขึ้นไปนะครับ บางท่านก็บอกให้ช่วยปรับ <laughs> กล้องให้เห็นหมดหน่อยคุณครับมันปรับไม่ได้ปรับได้แค่นี้จริงๆนะครับก็ผมลองทำหลายหลายครั้งแล้วนะครับบางทีพอทำเสร็จไปอ้าวไปลงไม่ได้เลยนะครับดูไม่ได้ เลยต้องมาย้อนทำแบบนี้เหมือนเดิมนะครับคุณครับก็พอที่จะได้นะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสกันนะครับมีสตุ้งสตางค์ก่อนเดี๋ยวอาจารย์ก็จะทำเป็นแบบกล้องเขาเลยนะครับแล้วก็ใช้ไมค์แบบตัดเสียงอะไรนะครับจะได้ไม่ยินเสียงรถเสียงอะไรนะครับ เราจะเอาตัวไหนมาประกบนะครับเราขออนุญาตนะครับเอาตัวนี้เลยนะครับเนี่ยเอาเราให้เห็นตัวล่างก่อนนะครับแค่หลักอะไรเนี่ยตัวนี้เราหลักร้อยนะครับทีนี้เราจะเอาหลักแสนนะครับหลักแสนที่ออก920นี่นะครับเราก็ต้องเอาศูนย์มานะครับดูได้เลยนะครับแบบนี้นะครับมันบังคับกันแบบนี้นะครับเราเอาศูนย์มานะครับหลักแสนศูนย์หลักแสนงวดถัดมามัน7นะครับหลักแสนงวดถัดมามัน8หลักแสน5หลักแสน8แล้วงวดนี้หลักแสน8นะครับมันกลัวมันย้อนเบิ้ลยังไงครับเบิ้ลเลยนะครับก็ลองดูนะครับ1 2เนี่ยคุณครับเนี่ยบางทีเราไม่ต้องเดินหาเลยนะมันถูกเลยเนี่ย902เลยใช่ไหมครับเนี่ยมันออกไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มาดู7 8แล้วก็9เห็นไหมครับเนี่ย มัน7กับ9 7 2ตัว7แล้วก็7แล้วก็9เนี่ยคุณครับมันเป็นโอกาสทองของเราจริงๆแต่เราก็ไปคิดไปอะไรนะครับไปเพ้อเจ้อไปอะไรตามบางครั้งนะครับก็ <laughs> บางท่านก็บอกว่าเลขดับเลขอะไรอย่านำมาให้อะไรคุณครับมันไม่มีใครที่จะรู้จริงหรอกนะครับอาจารย์ทำหวยมามากมายก็ยังไม่รู้จริงเลยเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้มันออกอะไรครับ70นะครับ7 0 0 แล้ว 8 ตัวนี้ไม่มาอย่างเงี้ยนะครับมันก็ถูกใช่ไหมครับเนี่ยเพราะตัวบนเราอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันวิ่ง0เห็นไหมครับเนี่ยนะครับแล้วสูตรที่ 2 หลักร้อยเขาก็ 7 ตัวนี้มันก็0อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มาดูตัวนี้เราได้อะไรครับบางครั้งมันถูกตรงง่ายๆอย่างเงี้ย3ใช่ไหมครับตัวบนเรา7 3แล้วก็มาตัวหลักร้อยเราก็ 7แล้วมาดูตัวนี้ก็ 6 แล้วก็ 7เนี่ยมันก็ถูกนะครับตรงๆด้วยนะครับเนี่ย3แล้วก็ 7 2 ตัวคุณครับแล้วก็มาดูงวดที่แล้วนะครับอะไรหรือครับเนี่ยตัวบนเราได้4ตัวนี้เราได้9ตัวนี้เราได้9ตัวนี้เราได้อะไรครับ8แล้วก็9 0เนี่ยตลบขึ้นไปแค่นี้เองนะครับเนี่ยอยู่แค่นี้นะครับเลข3ตัวนะครับคุณครับ4 9 8 9อยู่แค่นี้เองนะครับเราก็ยังไปพลาดนะครับยังพลาดเลยคุณครับเสียดายมากงวดนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย0 4 9แล้วตัวนี้อะไรครับ9และ0เนี่ยนะครับถ้าเกิด0มาจริงนะครับถ้า0เรายังมานะครับคุณครับก็เป็นอันว่านะครับเราก็คงจะมีโชคกันนะครับในงวดนี้นะครับนะครับเราก็คิดว่าเราคงต้องมีโชคนะครับเพราะในใบเล็กของเรานะครับอาจจะหวนกลับมาให้โชคคุณหรือจะออก90ถ้า90ก็ต้อง490ใช่ไหมครับเพราะ90เขาออกไปแล้วใช่ไหมครับตอนนั้นนะครับมันออกอะไร นะครับ ออกที่290 209ครับ อาจจะออกกลับแบบนี้นะครับก็เป็น490นะครับแต่ กับผมชอบตัวนี้นะครับชอบตัวนี้มากเลยนะครับอย่างเช่นงวดที่แล้วคุณเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้มัน94เนี่ยนะครับ94ตัวนี้37ไม่ถูกนะครับมันเป็นหลักร้อยนะครับถ้าหากเขายังเดินกลุ่ม ตัวเดิมนะครับ94ก็งวดนี้มันต้อง940ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะ <laughs> บางท่านอาจารย์เขียนให้ยังไงก็เอาอย่างนั้นอาจารย์บอกให้กลับเอานะครับคุณครับเพราะเลขเราไม่รู้ง่ายๆหรอกนะครับไม่รู้ว่ามันจะออกยังไง นะครับคุณครับแต่เลขที่เราทำได้นี่นะครับมันก็ไม่สะดุดจริงๆนะครับอย่างท่านได้เห็นอยู่แล้วนะครับก็ขอให้เข้ามาแบบนี้คลิปแรกเราก็ฟันไปที่6แล้วนะครับเราต้อง ปูผมไว้ก่อนนะครับถ้าหากเรายังยึดมั่นตัวนี้นะครับเขาจะมายังไงอ่ะ6ก็จะมาล่างหรือจะมาบนหรือจะ6ไม่มี9อะไรเงี้ยกลับหัวมันไม่น่านะครับเพราะมันดูดิสิครับ9 7 7 7ตองเลยนะครับงวดที่แล้วเนี่ยนะครับ9นะครับ <laughs> ข้างวันนี้ก็9อีกแล้วคุณครับมันน่าอัศจรรย์นะครับเพราะใช้เลขตัวของเขาเองนะครับเห็นไหมครับเนี่ยหลักร้อยหลัก ตัวหลักร้อยเราเอามาทำนี่นะครับมันก็ได้2ตัว2ตัวทุกงวดเลยนะครับแม่น่าเสียดายมากนะครับน่าเสียดายจริงๆนะครับเนี่ยมันได้2ตัวนะครับยังไงก็ต้องได้2ตัว9 9 4เห็นไหมครับเราก็ถูกเยอะนะครับถ้าหากเล่นอย่างนั้นงวดนี้มันได้9 4 0 9 0 4เลยนะครับ3ตัวก็ขอให้นะครับออกสูตรนี้ด้วยเถอะเจ้าประคุณเลยนะครับ ให้คุณท่านนะครับที่มีความนะครับเมตตาต่อกระผมนะครับได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับจนนะครับได้รับยอดนิยมนะครับในตอนนี้นะครับอาจารย์ก็ดีใจนะครับเปิดไปนะครับก็นะครับก็มันเป็นแนวทางอีกแบบแนวทางนึงนะครับที่เราจะ แสวงหาโชคนะครับ เอาให้สูตรทุกสูตรนะครับคุณครับเอาไปคิดพิจารณาดูนะครับไม่ใช่จะให้คุณนั่นไปต้อง <laughs> ตะเวนหาซื้อตะเวนหาเสี่ยงอะไรไม่เอานะครับคุณครับเอาไว้เรามั่นใจก่อนนะครับเราเอาไปใช้เองตอนนี้ท่านคงเรียนสำเร็จแล้วนะครับบางท่านที่ไม่เป็นสูตรเลยบอกเดี๋ยวนี้เก่งเลยนะครับบางท่านบอกว่าเอามาทำเอามาดัดแปลงแล้วก็ยังคอมเมนต์มาหาอาจารย์โทรมาบอกเลยนะครับว่าเอาลองใช้ตัวนี้มันดัดแปลงผมชอบจริงๆเลยนะครับนั่นแหละคือท่านช่วยผมนะครับช่วยกันนะครับเรานะครับแบ่งปันกันนะครับให้อย่างชนิดที่ว่าจริงๆจังๆนะครับคุณครับนั่นแหละครับคือบุญกุศลของเราตรงนี้เองนะครับที่จะช่วยค้ำชูนะครับให้เรานะครับเดินทางไปไหนใกล้ๆก็จะได้ปลอดภัยเสมอเพราะเรามีเจตนาดีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุ้มครองตลอดสำหรับคลิปนี้จากลาท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปสวัสดีครับ